สวัสดีเช้าวันที่ สิบแปด สิงหาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ฝายน้ำล้นบ้านแก้งใต้ ตำบลม่วงใหญ่ อำเภอโพไซ จังหวัดอุบลราชธานีนะครับพี่น้อง โอ้เสียนมากล่ะ นี่มากับพี่เทพครับสองคน ครับมีตัวครับผม มีตัวมีตัวนะครับ เป็นไม้สวยๆอีกนะครับ ตัวนี้จะไปต่อ ลำห้วยขัดลำห้วยกระจีนนะครับผมลงแม่น้ำโขงนะครับผมทางอำเภอนาตาลนะครับ เป็นไม้แนะนำเลยนะครับอำเภอโพไซนะครับเลาะเล่นกินแนะนำนะครับผม ทางบนก็จะเป็นสะพานนะครับ นี่ครับ ตอนนี้นะครับน้ำณตอนนี้นะครับผม เวลาประมาณเก้านาฬิกานะครับ นี่ครับสวยๆมาได้เลยครับผม ยินดีต้อนรับสู่อำเภอโพไซนะครับ กับไม้สวยๆทั้งมันแก้งนะครับผมบ้านแก้งใต้ตำบลม่วงใหญ่อำเภอโพไซจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ น้ำก็มามามายุดยุดครับฝนแล้วแต่ฝนนะครับ นี่ครับตัวปลากะใส่สวยๆอยู่นะครับผม เกาขึ้นเรื่อยๆครับเดี๋ยวก็จะกลับเราบ่ได้เอาลมมานำนะครับผมแดดเปียงๆเลยมื้อนี้นะครับ อ่ะเรียนเชิญนานานะครับผมไก่เคียงอำเภอนาตาล เขมราชโพไซตะการกุดข้าวปุ้นนะครับผมมาเล่นได้นะครับเพราะได้ต้มเด้อครับแต่ว่าพอได้หลายนะครับผมได้ปลาประมาณสองโลนะครับ นี่ครับตัวปลากับใส่งามๆรอเล่นกินมาประมาณ สามชั่วโมงครับปลาหายากอีหลีช่วงนี้นะครับผม โอเคครับผมมาตรฐานแนะนำไม้ครับผม ที่นี่อย่างเดียว